หนูไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา เพราะหนูเป็นกระเทย
บอกเลยกัดผมได้เลยครับ ผมมีลูกปืนครับ
งั้นก็ยิงมาค่ะก็ยิงมาสิคะ
กัดผมได้เลยครับ ผมมีปืนครับ
ก็ยิงมาสิคะแคททะเล กูงง
ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคนค่ะ คนนั้นก็คือ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านเดอะสกา เนื่องจากวันนี้พี่บี้ไม่อยู่ครับ เราก็เลยจะปิดสตูเล่นบอร์ดเกมกันครับทุกคน มาดูกันว่าในหมู่บ้านนี้จะมีใครตายบ้าง และใครจะเป็นหมาป่าที่รอมาหอน
หมาบูด
หมาป่า หมาป่าไม่กิน
ไปเล่นกันเลยเกมแรกมา
กติกาการเล่น werewolf มนุษย์หมาป่าจะมีทั้งฝั่งชาวบ้านและฝั่งมนุษย์หมาป่า โดยฝั่งชาวบ้านจะต้องทำการกำจัดฝั่งหมาป่า โดยการโหวตเผา เมื่อโหวตกำจัดฝั่งมนุษย์หมาป่าจนหมดแล้ว ฝั่งชาวบ้านถึงจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนฝั่งหมาป่าในแต่ละคืนจะต้องทำการกำจัดชาวบ้านในคืนละ1คน โดยฝั่งหมาป่าห้ามให้ชาวบ้านจับได้ว่าเป็นหมาป่า หากคุณกำจัดชาวบ้านจนหมดหรือเหลือเท่ากับฝั่งหมาป่า หมาป่าจะเป็นฝ่ายชนะทันที และคุณสมบัติของเกมการ์ดที่ทีมงานเดอะสกาได้นำมาเล่น มีดังนี้
การ์ดมนุษย์หมาป่า สามารถกำจัดชาวบ้านในคืนละ1คน การ์ดลูกหมาป่า เมื่อลูกหมาป่าถูกโหวตเผาในคืนถัดไป ฝั่งหมาป่าสามารถกำจัดชาวบ้านได้2คน การ์ดชาวบ้าน มีหน้าที่โหวตเผาหมาป่าในแต่ละ turn การ์ดเทพพยากรณ์ในแต่ละคืนเลือกตรวจสอบผู้เล่นได้1คนว่าเป็นฝั่งหมาป่าหรือไม่ บอดี้การ์ดในแต่ละคืนเลือกปกป้องผู้เล่นได้1คน และห้ามปกป้องซ้ำในคืนถัดไป นายพรานผู้เล่นการ์ดใบนี้ เมื่อตนถูกกำจัดสามารถเลือกผู้เล่นอีกคนถูกกำจัดไปด้วย ยาจกต้องทำให้ผู้เล่นโหวตตัวคุณถึงจะชนะ
มาครับเกมแรกเริ่มกันเลยมา
ก่อนเริ่มอ้าปาก
เป็นไงเป็นไงหมาชุ่มคอ เป็นเพราะว่าใช้พีเอ็มพัท
ครับผมมีสารสกัดจากธรรมชาติ 11 ชนิด
และสารโพโพลิส
กี่เปอร์เซ็นต์วะ อย่ากัดผมนะครับอย่าเพิ่งกัดผมนะครับ
ก็ยิ่งต้องตาย
อะไรอะไรเค้กกระซิบอะไรเอ่ย
เป็นลูกหมาป่าหรือเปล่า
สงสัยอะไรผม
ไหนปะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สูงอ่ะใช้ไม่ทุย ไม่ สองคนนี้มีสิทธิ์อยู่นะ
ใช่
พี่พิมพ์น่าจะ100%แล้ว
มีสิทธิ์อยู่แล้วค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ค่ะ ประเทศนี้ประเทศไทยทุกคนมีสิทธิ์ประชาธิปไตย 100%อ่ะพอกูพูดก็สงสัยไม่พูดก็สงสัยตัวกูไม่เล่นทำไม
เช็คก่อนเลยนะ
เออเช็คเลยเช็คของ1 2
บอกเลยว่าผมเป็นชาวบ้าน
ไม่ต้องจับไม่จับ
เดี๋ยวจับมัน
หมดเวลาค่ะถ้าคนไหน สงสัยว่าคนคนนั้นคือหมาป่ากรุณาชี้โหวตนะคะแต่ถ้าไม่ก็คือชี้ข้ามขึ้นบนฟ้านะคะ
ผม
ถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1โอเคค่ะ
ถ้าผมตาย
คนส่วนใหญ่โหวตข้ามกันนะคะ ขอให้ทุกคนหลับตานะคะ หมาป่าลืมตาขึ้นค่ะ หมาป่าต้องการจะฆ่าใครคะ
Target locked.
โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะ เซียหรือนักพยากรณ์ลืมตาค่ะ เซียต้องการจะส่องใครคะ เซียหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดต้องการจะปกป้องใครคะ บอดี้การ์ดหลับตานะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะ ค่ำคืนนี้ไม่มีคนตายค่ะ
นั่นไง
เสียเช็คหรือยังครับ เสียเช็คพี่พิมหรือยังครับ
คนปรึกษาหารือกันได้ค่ะ
เสียเช็คพี่พิมหรือยังครับ
ที่รู้คนหนึ่งจังหวะเลือกและโต๊ะสั่นแล้วมีคนเท้าโต๊ะไม่กี่คนเพราะเลือกโต๊ะไม่มองเช็คหมด ขาวางแนบโต๊ะไว้ตลอด เพราะว่าอยากจะเช็ค react ขยับของทุกคน
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่หนู
แสดงว่า
สั่นค่ะ
แสดงว่า
หมาป่าอยู่ฝั่งนู้น
ผมว่าพี่พิมพ์
ใช่หมาป่าอยู่ฝั่งนู้น
ก็แล้วแต่ทุกคน
ผมว่าพี่พิมพ์เมื่อคืนดีไม่ดีกัดผมด้วย
เฮ้ย
อะไรแล้วจะไปกัดมึงทำไม
บริการปกป้องใครบอกเลยกัดผมได้เลยครับ ผมมีลูกปืนครับ
งั้นก็ยิงมาค่ะ ก็ยิงมาสิคะ
กัดผมได้เลยครับ ผมมีปืนครับ
ก็ยิงมาสิคะแค่ทะเล กูงง มันต้องกัดกูเลยเหรอ
ลูกมันอยู่ไหน ลูกมันอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ไม่ใช่
ตองเหรอ
ผมว่า
ใช่
กูว่าไอเวแปลก
กูอีกแล้วเหรอ
พี่ท็อปอ่ะเป็นยาจก
แล้วใครเป็นบริการปกป้องไอ้หมออะไร
แปลกๆจากตัวเอง
แปลกยังไง
ไม่มีใครสงสัยอะไร
ไม่
เลยเหรอ
ไม่มีใครบอกว่าบริการปกป้องพี่หมอนะ
แต่ไอ้หมอบอกว่า น่าจะฆ่า
ไม่มันคิดไปเอง
ที่คิดไปไกล
โอ้ยต้องคิดไปเองหรือเปล่า
แต่หนูสัมผัสได้ว่าลืมตาขึ้นมาคนเท้าโตมีสองคนคือต้อมกับเบสซังแล้วกดน้ำหนักเยอะสุด
ลองฆ่าดูผมมีลูกปืนครับผม ผมมีลูกปืนครับจริงแน่นอนแล้วครับยังไงก็ตายครับผม
ผมบอกเลยว่าพี่ต้อมเป็นคนดี
อ้าว
ผมเชื่อใจ อันนี้ผมเชื่อใจเพราะว่าพี่ต้อมถ้าเล่นเป็นหมาป่าแกจะเล่นอีกเวนึงผมเคยเล่นกับแกบ่อย
มึงเล่นกับมันกี่ตาเอง
สองตา
โอ้เยอะมาก
ประสบการณ์เชื่อป่ะเชื่อผมป่ะ
เชื่อ
ถ้าพี่พิมไม่ใช่มาฆ่าผมเลย
ไม่ฆ่าไปเลยค่ะอยากจบได้นอน
เอาเวลา
พี่เกียรติใจเสี่ยง
กล้าไหม
กล้าเอาเลย
ไอ้เหี้ยสมัครจะบ้างข้างเอง
เอาเลยก็บอก
ทำไมไม่ลงไหนไป
แค่เสียเปรียบแค่นั้น
ถ้าทุกคนสงสัยใคร
ชี้มาเลยนะคะอยากจบแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนับ3 2 1ชี้
อ่ะชี้ตัวเองด้วยอ่ะ
3 3เหรอ
3 3
อ๋อ
ใส่คู่ได้เลยค่ะ
ทำไมน้องตองไม่ชี้
เอ้าไม่รู้จะชี้ใครอ่ะ
ทุกคนหลับตาค่ะ โอเคค่ะหมาป่าลืมตาค่ะ หมาป่าต้องการจะฆ่าใครคะ
ขำทำไม
Target locked.
ปรึกษาหารือกันดีๆนะคะ
หมาป่าคุยกันจับแจ๊บจับแจ๊บเลยนะ
โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะ นักพยากรณ์หรือเซียลืมตาค่ะ ต้องการจะส่องใครคะ ต่อไปบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดต้องการจะปกป้องใครคะ โอเคค่ะบอดี้การ์ดหลับตานะคะ ขอให้ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะ ค่ำคืนนี้มีคนตายค่ะ
หุย
คนนั้นก็คือ กิฟค่ะ
อ้าวโอ๊ยแต่จะฆ่ากันทุกตาไม่ต้องเล่นเลยมั้งคนเรา
จิ๊บตายพี่พิมพ์เป็น
ทำไม
ผมเช็คพี่พิมพ์แล้วพี่พิมพ์อย่างงี้
อ่ะได้ค่ะ
อุ้ยไม่เชื่อเผาผมได้เลย
แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า
เชื่อผมอันเนี้ยลูกหมาป่าอันเนี้ยลูกหมาป่าอันนี้ลูกหมาป่าอันนี้ลูกหมาป่าเชื่อผม
อันนี้ลูกหมาป่าต้องไปอย่างนี้นะต้องบอกว่าพี่พิมพ์เป็นหมาป่าเพราะว่าพี่พิมพ์จะต้องฆ่าต้อมตลอดถ้าเกิดพี่พิมพ์ไม่ตายรอบต่อไปต้อมตายก็รู้เลย
เชื่อผม เชื่อผมเชื่อผม
แล้วทำไมมึงไม่เอาปืนยิงกู
เชื่อผมผมยังไม่ตายผมยิงไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายเนี่ย
เอางี้คืนแรก
เป็นคนหัวเราะ
คืนแรกที่ไม่มีคนตายอ่ะเพราะว่าผมเป็นบอดี้การ์ดปกป้องตัวเองแล้วหมามันฆ่าผม
มึงไม่ มึงยาจกมึงอยู่
ยาจกคือผมรู้เลยหมาสองตัวใคร
พี่พิมพ์เชื่อผมพี่พิมพ์
ใครอะใครอะ
นี่พี่พิมพ์
ถ้าเราโหวตพี่พิมพ์อ่ะถ้าพี่พิมพ์เป็นลูกอ่ะคืนต่อไปตายสองนะ
ไม่แต่คนเราก็เหลือเยอะกว่าอยู่ดี
อ๋อเออ
ฆ่าหนูไป
เชื่อผมเชื่อผมอ่ะ
พี่ท็อปเชื่อต้อม
เขาเถียงไม่ได้
ทุกคนเชื่อต้อม
ฆ่าหนูก็ได้
ไม่แล้วก็เถียงทำไมพ่อกูเถียงก็บอกกูพูดเยอะพ่อกูเงียบเป็นพ่อปล่อยให้ฆ่าโอ้เดี๋ยวกูก็เป็นหมาป่าพอกูไม่ฆ่าพี่พิมเป็นหมาป่าไอ้บอกจะฆ่าผมเป็นปืนเจ้ายิง
ปวดหัวแล้วเนี่ย
อันเนี้ยพอพูดตอนแรกบอกว่าพี่พิมเถียงอ่ะเชื่อผมพี่พิมเถียง
ใช่ไหม
สักคนอ่ะพี่เราต้องตกลงกันว่าเอาเรา
ทำไมแล้วไอ้คิงเป็นอะไร
อันนี้เป็นเซีย
อะไรคิงเป็นเซีย
ผมเป็นบอดี้การ์ด
มึงเป็นยาจก
ไม่ใช่พี่อย่ายาจก
โอเค
สงสัยใครว่าเป็นหมาป่ากรุณาโหวตนะคะ นับ 3 2 1
ใช่หมอ
โอเคเชื่อกันไป
โอเคค่ะ
เอาเลย
โอเค
คนส่วนใหญ่โหวตพิมพ์นะคะ พิมพ์มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ไม่ค่ะพูดก็เป็นไม่พูดก็เป็นมาเล่นทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
โอเคค่ะ ถ้ายังคิดว่าเป็นพิมพ์กรุณาโหวตเผานะคะ ถ้าโหวตเผากรุณายกนิ้วโป้งขึ้นถ้าไม่กรุณายกนิ้วโป้งลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนับ 3 2 1โหวตค่ะ
เผาครับ
โอเคค่ะ คนส่วนใหญ่โหวตเผาพิมพ์นะคะ ฉะนั้นพิมพ์ได้จากไปค่ะ และ พิมพ์ได้เป็นลูกหมาป่า ฉะนั้น
เฮ้ย
หมาป่าในเทิร์นถัดไป ฆ่าได้2คนนะคะ
อุ้ย
มึงฆ่ากูสิจริงแน่
ไม่ใช่หนู
บริการป้องกันให้ถูกตัว
ขอให้ทุกคนหลับตาค่ะ ขอให้หมาป่าลืมตาขึ้นค่ะ หมาป่าต้องการจะฆ่าใครคะ
Target locked.
เซียหรือนักพยากรณ์ลืมตาค่ะ เซียต้องการจะส่องใครคะ เสียหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดต้องการจะปกป้องใครคะ ขอให้ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะ
เนี่ยหนูตายแล้วเนี่ยเพราะว่าพี่หมอฆ่าหนู
ตายคนเดียวคืนนี้
ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคนค่ะ
ไง
คนนั้นก็คือต้องค่ะ และต้องเป็นนายพรานค่ะ
ไม่ใช่หนู
เรียบร้อยหมอเรียบร้อยเลย
จริงๆฉะนั้นต้องเลือกใครก็ได้หนึ่งคนที่จะเอาไปด้วยนะคะ
ไอ้หมอ
แต่มันต้องเลือกเลยไม่ใช่หรอเดี๋ยวข้อมูลมันไหลอ่ะก็ต้องเลือกเลยดิ
เฮ้ยทำไมวะ
ไปใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะเบสสั่ง
เปี้ยง
มาในเพลง
เราทุกคืนเนาะ
เปียงป่าห้องเปียง
เตียงป่าห้องเตียง
โอเคค่ะ
ยิงยาจบ
ขอให้ทุกคนปรึกษาหารือกันได้ค่ะ
ทำไมวะไอ้หมอ
ผมตายแล้ว
มึงคุยกับผีเหรอ
ไอ้เชี่ยไม่เข้าใจเลยหมอเลยวะทำไมมึงไม่ยิงไอ้ตองวะ
โกรธปะคะ
ก็ไม่ใช่หนู
เออทำไมถึงอยู่ดีหมอมาเปลี่ยนเวรวะ
เออ
พวกพี่คือโลอะไร
กูเป็นชาวบ้านเฮ้ยกูเป็นชาวบ้าน
ตายใช่ไหมพี่เบสตายแล้วใช่ไหม
เบสพูดไม่ได้แล้ว
โลอะไร
กูเป็นชาวบ้าน
เคโรไลนา
ชาวบ้าน
ตอนนี้น่าจะมีผีบ้าคนหนึ่ง
ผีบ้า
แล้วก็คนธรรมดา
แล้วมึงเป็นอะไร
สอง
ถามแต่คน
หมา
พูดไม่ได้
หมาป่าเหลือตัวหนึ่ง
ก็เป็นมึงไง
ผมอ่ะผมเปิดโลเลย
เฮ้ย
ผมเซียผมเช็คตองแล้วไอ้ตองอย่างนี้
เฮ้ย
คืนแรก
มึง
ผมเช็ค พี่ต้อมไปอย่างนี้ เช็คพี่พิมพ์คืนสองอย่างนี้ตอนที่หมาป่าอยู่ในเราอ่ะสองคน
หมาป่าอยู่ในเราสองคน
มีหมาป่ากูไง
ใช่คือตอนนี้เหลือแค่พี่สองคน
เหลือมึงกับ
แล้วมึงได้เช็คสักคนไหม
ยังไม่ได้เช็ค
ก็มันพูดอยู่มึงฟังอยู่ปะเนี่ย
เราต้องร่วมมือกันอ่ะ
งั้นกูบอกเลยว่าไอ้นี่แน่
ไม่มึงแน่นอน
มึงแน่นอน
ไม่ไอ้ท็อป
โคตรยากอะทุกคน
คือเป็นชาวบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
คืนนี้ตายแน่
ทำไมกูต้องเชื่อมึงด้วยว่ามึงเป็นเซีย
ก็ไม่มีใคร
ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเซียแล้ว
ไอ้นี่อาจจะตายไปแล้วก็ได้เป็นเซียไอ้หมอยิงเซียตายไปแล้ว
พี่ท็อปไอ้เรื่องเหี้ยอะไร
ท็อป100% ยังไงก็พี่ท็อปอ่ะ
ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย
พี่มองตาผมเวลาพูด
ไอ้เหี้ยล็อกแหละ ไอ้ท็อป
ไม่ทุกคนห้ามเชื่อพี่ท็อปนะคะเพราะว่าพี่ท็อปอะเขา acting เก่ง
ใช่
เฉยเลยว่ะไอ้ตอง
อะไรแต่มึงพูดก็มีเหตุผลว่ามันก็ไม่ได้ยืนยันว่า
เออไอ้นี่ยังไม่ทันได้กูคิดว่ามันเป็นยาจกด้วยซ้ำ
มึงชี้ศพวะเดี๋ยวเขามาหลอก
หมดเวลาค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1หมดค่ะ
เอ้าเฮ้ยหมดช้าไอ้เท่ๆโอ้ไม่เกี่ยวเลย
ก็ไม่รู้จริง
คนส่วนใหญ่
กูไม่บอกก็ได้ก็สองอยู่ดี
ฉะนั้นพี่ท็อปมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
เดี๋ยวจะแก้ผ้าแล้ว
กูเป็นชาวบ้านจริงๆนะเว้ยทุกคนเชื่อกูเถอะ
พี่ก็พูดอย่างเงี้ย
เอ้าไอ้เทพมันน่าไว้ใจกว่ากูจริงเหรอ
ไม่น่าไว้ใจสักคนอะตรงเนี้ย มึงก็ไม่น่าไว้ใจ
แย่มาก
เออทำไมเราต้องไปเชื่อมันด้วยอ่ะ
เอ้าก็เขาพูดมีเหตุผล
โอเคค่ะ ถ้ายังยืนยันที่จะโหวตพี่ท็อปกรุณาโหวตนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1โหวต
พี่เท่
เฮ้ย
โอเคค่ะ คนส่วนใหญ่โหวตให้พี่ท็อป
คนดูคอมเมนต์
โดนเผาฉะนั้นพี่ท็อปตายค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนหลับตา
เชียร์ไอ้คิง
หมาป่าลืมตาขึ้นค่ะ ต้องการจะฆ่าใครคะ
Target
โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะนักพยากรณ์ลืมตาค่ะ นักพยากรณ์ต้องการจะส่องใครคะ
บริการยังไม่ตายใช่ไหม
ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคนค่ะ คนนั้นก็คือตองค่ะ และเนื่องจากว่าชาวบ้านไม่สามารถกำจัดหมาป่า
พี่เท่
ฉะนั้นหมาป่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ
พี่เท่หลอก พี่เท่หลอก
บริการ
ไอ้เกี้ยวตายเพราะว่า panic จริง
คิงรู้แล้วว่าคิงคือเสีย แต่ว่าหนูหายใจแรงมันจะผิดคนอื่น แล้วทำงี้ได้นี่ได้นี่ อุ้ยมันรู้แล้วหนูอย่างนี้เลยไปยัดแล้ว
การ์ดมนุษย์หมาป่า การ์ดลูกหมาป่า การ์ดชาวบ้าน การ์ดเทพยากรณ์ บอดี้การ์ด นายพราน ยาจก เริ่มทำการปรึกษาหารือกันได้ค่ะ
กูหลับตั้งแต่หัวค่ำตื่นยันเช้าไม่ได้ลืมตาใครเลย
หนูก็ไม่ได้ลืม
รอบนี้ถ้าหนูตายคนแรกนะ บอกเลยว่า
กูจะไม่เล่นอีกแล้ว
ใช่
เกมแล้วแกชวนกูมาเล่นอีก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนมีเซียส่งเซ็กให้ผมหนึ่งคนนะ
เฮ้ย
มันขยิบตาให้ผม
ขยิบตาเลยเหรอ
ใครวะ
ไอ้คิง
เอาอีกแล้วผมเสีย
ไม่ บอกให้หยิบตาให้หมอบอกฝั่งนี้อยู่ข้างหลัง
อะไรก็ผมอ่ะอันนี้ก็สงสัยแต่ผมอ่ะไม่เคยเชื่อใจผมเลย
เตรียมต้องเช็คผมนะผมเป็นชาวบ้านธรรมดาเลย
มันออกตัวแล้ว
กับตองเหรอ ตองก็ชาวบ้านธรรมดา
หนูไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา เพราะหนูเป็นกระเทย
ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ
ไอพิมพ์มันยาจก
ดูถูกมากแต่งตัวขนาดนี้เป็นยาตก
สวยขนาดนี้
เต้นเหมือนหมาป่าเมื่อกี้เลยเนี่ย
หนักพอกูเล่นก็
อย่าพี่โดนหลอกอีก
พอเครื่องติดอยากเล่น พอกูได้พูดปุ๊บ
เสีย เช็คพิมพ์ให้หน่อยนะเสียเช็คพิมพ์ให้หน่อยนะ
อะไรได้อะไรวะเนี่ย
สงสัยใครว่าเป็นหมาป่ากรุณาชี้โหวตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนับ 3 2 1โหวตค่ะ
เฮ้ย
ไม่กูนึกว่ามึงจะเลือกกูอีกที ขอโทษค่ะ
มันยังไม่มีมูลไงแค่สงสัยเฉย
โหวตข้ามมานะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกคนหลับตาค่ะหมาป่าลืมตาค่ะ หมาป่าต้องการจะฆ่าใครคะ หมาป่าหลับตาค่ะ เซียหรือนักพยากรณ์อากาศลืมตาค่ะ เซียต้องการจะส่องใครคะ ต่อไปบริการลืมตาค่ะ บริการต้องการจะปกป้องใครคะ โอเคค่ะ บริการหลับตาค่ะ ขอให้ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะ ค่ำคืนนี้ มีคนตายหนึ่งคนค่ะ
อุ้ยทำไมยิ้มให้พี่พิมพ์วะ
อุ้ย
ก็นั่งสบตา
คนนั้นก็คือ
ไอ้กิ๊บตาย
เปซังค่ะ และเนื่องจากเปซังกุณาเปิดเผยตัวตน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีบอกข้าวหลามเหรอ
เนื่องจากโรเปซังคือนายพราน
อุ้ย
ฉะนั้นเปซังสามารถเลือกใครก็ได้หนึ่งคน
หนึ่ง สอง
คนที่กล้าฆ่า
สาม สี่
อย่ายิง
ไอ้คิง
เปี้ยง ตาย
โอ้โหพี่พูดสักคำเลย แล้วมึงยิงถูกตัวด้วยนะ
พูดสักคำตาย
โอเคค่ะคิง
ตาย
เรื่องทำการปรึกษาหารือกันได้ค่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรอยู่ดี
พี่พิมพ์เป็นคนดี
อุ้ย
ตอนเนี้ยเหลือ สี่คนเนี้ย
หนูก็เป็นคนดี
หนูก็เป็นคนดี
กูเป็นคนดีมีพลัง
เฮ้ย มีพลังนี่
พี่เป็นอะไร
เฮ้ย
พี่เป็นคนดี
เป็นคนดีเหรอ
คนดีแน่นอนพี่ ถ้าพี่ฆ่าหนูนะ
ตายแน่นอน
คนดีเวลาพูดคนดีใส่หน้าตลอดนะเป็นคนดี
ใช่
สรุปดีจริง
คนดี
เป็นคนดี
เขาเป็นยาจก
เป็นคนดี
ใช่
เป็นโชว์ดี
อะไรอ่ะ
พี่ออกมา
เป็นคนดี
ก็บอกแล้วว่าพี่เท่มีสิทธิ์เป็นหมาป่าตามเพราะ energy มันล้นเหลือแล้วมันมีขับ
ไม่มีทางแฮตทริก
เท่มีพลังไหมคนดีอ่ะ
แฮตทริก
ฆ่าแม่งก่อนเลยจริง
แล้วทำไม
พี่เป็นชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา
ไม่ขาดทิ้งได้เลย
อัปเปอร์คัต
พี่จะฆ่าหนู
เขาเป็นยาจกพี่กิฟอะเป็นยาจกแน่นอน
ฆ่าพี่เท่ไหมล่ะ
พี่เท่
ฆ่าพี่เท่ไหม
เชื่อเสร็จแล้วพี่ละกัน
ฆ่าพี่เท่ไหม
เอาดิได้
ทำไมอ่ะ
ฆ่าพี่เท่ไหม
ฆ่า
เอ๊ะแปลกๆนะหมาป่ากับลูกหมาป่าจะรักกันหรือเปล่า
ฆ่าดิกูหมันอยู่แล้ว
เอาให้คนดูด่าเลยอะ ไหนๆก็แม่งก็ยิงกันตาย
เดี๋ยวก่อน3 2 1โหวตค่ะ
เอกฉันท์อยู่แล้ว
เออ
แก้ตัวครับแก้ตัวครับ
โอเคค่ะ คนส่วนใหญ่โหวตพี่เท่นะคะ พี่เท่มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ผมเป็นคนดี ถ้ากูตายไปเนี่ยเสียใจแน่นอน
พี่เป็นไร
เป็นคนดี
ไม่เป็นไรอะ
ไม่บอก
ไม่เดี๋ยวก็ตายแล้ว
แต่เป็นคนดีแต่ถ้ากูตายจะเสียใจ
ดีแค่ไหน
เอาที่เสียใจ
เสียใจแน่นอน
ทำไมถึงเสียใจ
เพราะว่า กูตายไง
เผาไม่เป็น
โอเคค่ะ
เสียใจ
หรือว่ายาจกวะ
ยืนยันที่จะโหวตเผาพี่เท่นะคะ กรุณาโหวตนะคะ นับ 3 2 1โหวตค่ะ โอเคค่ะ เป็นเอกฉันท์มากค่ะ ฉะนั้นพี่เท่โดนเผานะคะ และพี่เท่
ไอ้เหี้ย
ยาจกปะเนี่ย
ลูกหมาป่า
เอา
มีละ
บอกแล้วว่าจะเสียใจ
สามารถฆ่าได้2คนในคืน
ดุดันดุดันแน่นอน
จบละ
มากแดงแก่เลย
ขอให้ทุกคนหลับตานะคะ โอเคค่ะ หมาป่าลืมตาขึ้นค่ะ หมาป่าต้องการจะฆ่าใครคะสามารถฆ่าได้2คนนะคะ แค่คืนนี้นะคะ
Target locked.
แต่ยิ้มยิ้มยิ้มเฮียอยู่ข้างกู
เฮียหมอ ไอ้สัส
หมาป่าหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดต้องการจะปกป้องใครคะ
อย่าให้กูรอดไปได้
เชี่ยหมอ
บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ ขอให้ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะ ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคนค่ะ คนนั้นก็คือน้องกิมค่ะ
อีกแล้วไม่ตายว่ะอีกแล้ว
ฉันตัด choice ได้เยอะเลยอะต้องบอกเลย
เมื่อคืนฆ่าใครไม่ตาย
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
เมื่อคืนฆ่าใครไม่ตาย ไอ้ตองใช่ไหม
ไม่ใช่
เมื่อคืนไม่ได้ฆ่าตอง
เออมึงมาสงสัยอะไรกูไอ้หมอ
พี่เป็นไร
กูเป็น เปิดโลได้เลยเหรอ
อันนี้มันจะจำผมหรือเปล่า ไม่ว่าธรรมดา
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ปลอดภัยหมอเกมยังต้องเล่นต่อไป
สองคนเนี้ยเหลือสองคนเนี้ย
หนูเป็นชาวบ้านธรรมดา
พี่เป็นยาจกหรือวะหมาป่า หมาป่าแน่นอน
พี่ว่าโหวตตอง
ไม่ใช่หนู
เพราะว่า
อย่าเชื่อพี่พิมพี่หมอ
ไม่ใช่ ตองอ่ะไม่ใช่ยาจกตองต้องเป็นหมาป่าแน่ๆเลย
ทำไม
เพราะว่าตอนถามว่าตองมียาจกไหมพี่ท็อปสายตาเลิกลักอยู่นะ
หนูเป็นชาวบ้าน
แม่ไอ้กิฟก็ชาวบ้าน
ไม่พี่กิฟไม่ใช่ชาวบ้าน
ไอ้กิฟชาวบ้านพี่ชาวบ้านอีกคนนึง
ไม่ใช่พี่หมอไม่ใช่ชาวบ้านแล้วหนูเป็นชาวบ้าน
ตาย
พี่หมอ
สงสัยใครว่าเป็นหมาป่า
ไม่ใช่หนู
กรุณาทำการโหวตนะคะนับ3 2 1โหวตค่ะ โอเคค่ะคนส่วนใหญ่โหวต
พี่ท็อปดูตามน้ำแปลกๆ
ตองมีอะไรจะแก้ตัวไหม
หนูไม่ใช่หมาป่าและหนูก็ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นหนูเป็นชาวบ้านธรรมดาถ้าพี่หมอว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาพี่จะบอกได้ไงว่าพี่กิฟเป็นชาวบ้านเพราะหนูออกตัวคนที่สองด้วยว่าเป็นชาวบ้านพี่หมอตัวคนแรกแม่หนูออกตัวคนที่สองพี่กิฟไม่มีทางเป็นชาวบ้านแน่นอนหรือถ้าไม่งั้นถ้าพี่กิฟเป็นชาวบ้านจริงพี่หมอก็เป็นหมาป่า
ไม่พี่ไม่ใช่หมาป่าแน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่ไม่ใช่หมาป่าแน่นอนแล้วพี่จะให้บทพี่ทำไม
ใช่เพราะถ้าเกิดต้องเป็นหมาป่าต้องฆ่าพี่แล้ว
โอเคค่ะถ้ายัง
ไอตองได้แหละ
ตองคือหมาป่า
หรือว่าอีเจท็อปวะ
นับ3 2 1โหวตค่ะ
โอ้ย
ค่ะเสียงเป็นเอกฉันท์
ใช้เซนส์
ตอง
เหมือนมั่นใจว่าหมาป่าจะเป็นแก๊งสองสาวอุ้ยไม่ใช่หรอ
ให้ทุกคนหลับตาค่ะหมาป่าลืมตาขึ้นค่ะ หมาป่าต้องการจะฆ่าใครคะ
Target locked.
โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดต้องการจะปกป้องใครคะ คืนนี้ไม่สามารถปกป้องในคืนที่แล้วซ้ำได้
อ๋อ อุ้ยเราพูดไปแล้วพี่ดอก
จบแล้ว จบแล้วครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
คืนนี้มีคนตายนะคะคนนั้นก็คือต้อมค่ะแต่เนื่องจากว่าชาวบ้านไม่สามารถปกป้องตัวเองได้และไม่ทำการกำจัดหมาป่าได้ฉะนั้นหมาป่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ดูด่าแล้วนะ
คือผมตายเร็วด้วยแหละ
จบยับแล้วนะ
ตั้งแต่เสียตายแล้วไอ้ที่ทำนี้ชาวบ้านฆ่ากันเองไปรอบนึงเนี่ย
อันนี้มันยิงเปี้ยงเสีย
เปี้ยงเสียตาย
ขอบคุณมากเปลี่ยนการ
โอเคสรุปว่าวันนี้ครับหมู่บ้านเดอะสกาชาวบ้านตายทั้งสองเกมเลยครับ ใครยังมาอยู่นะหมู่บ้านเนี้ย
ไว้ใจกันไม่ได้
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้เราเล่นบอร์ดเกมอะไรคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาดูว่าเกมหน้าเราจะได้อะไรกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ